สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้ จะไปตลาดนัดพระเครื่องนะครับ ที่วัดสุวรรณภูมินะครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าวันนี้จะได้อะไรหรือเปล่านะครับ ก็วันอาทิตย์ถ้าว่างๆก็ ถ้าใครมาสุพรรณนะครับ ในวันอาทิตย์ ตอนเช้าๆนะครับ ก็ไป กราบพระแล้วก็ มาแวะดูพระกันที่ วัดใหม่สุวรรณภูมิได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคอยดูกันครับว่าวันนี้จะได้อะไรกันบ้างนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตลาดนัดพระเครื่องวัดใหม่สุวรรณภูมินะครับ นี่ ที่เราเห็นเป็นเต็นท์ตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็น ที่เขาตั้งแผงจรกันนะครับ ตั้งแผงพระกัน ก็ พระเยอะครับร้านค้ามีเป็นร้อยนะครับ มีเป็นร้อยเจ้า นี่ครับรถเต็มเลย ก็ทุกวันอาทิตย์จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มาเดินดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เข้าไปดูนะครับว่าวันนี้จะได้อะไร บ้างหรือเปล่า เนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกับธกสนะครับ อยู่ติดกับธกสเลย มีห้องน้ำครับ มีห้องน้ำเข้าสะดวกสบายนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาก็แวะมาดูพระกันได้นะครับเนี่ยนะครับ แผงเยอะเลยครับ ครับก็เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้มา2องค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สอนะครับ เป็น หลังยันนะครับ พิมพ์ฐานสอพิมพ์ใหญ่นะครับ หน้าซาลาเปาหรือว่าหน้ามงคลนะครับ นี่ครับหลังยันปี26นะครับ ยุคปี26แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญโล่นะครับ ปี64อันนี้จะเป็นบล็อกแข้ง ขาขีดนะครับ ขาขีด ปี64นะครับ ก็ ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มสำหรับการมาในครั้งนี้นะครับ อย่างน้อยก็ได้พระกลับบ้านไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ แต่ความรู้สึกแล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับวันนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ